วิเคราะห์บอลวันนี้กับเฮงบอลเต็งนะครับประจำวันศุกร์ที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2565 นะครับ ก็วันนี้ครับในส่วนของวันนี้เฮงหยิบยกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ2คู่วันนี้เตะ2คู่ครับกลับมาเตะแล้วนะครับหลังจากที่ หยุดแข่งไปครับเนื่องจากการสวรรคตของควีนอลิซาเบธที่2นะครับก็ วันนี้พรีเมียร์ลีกกลับมาลงเตะกันวันศุกร์นี้2คู่ครับคู่แรกครับคู่ระหว่างแอสตัน วิลล่าครับ อันดับ17ของตารางครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันครับอันดับ12นะครับ ราคาบอลตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นแอสตัน วิลล่าครับต่ออยู่ครึ่งลูกครับคิงออฟเวลาตี 2ตรงนะครับ และอีกคู่ที่เฮงหยิบยกมาในวันนี้ก็เป็นศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับ ก็รองบ๊วยของ ลีกครับอันดับ19ครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มครับทีมอันดับ10ของลีกครับคิงออฟเวลาตี 2ตรงเช่นเดียวกันนะครับ สรุปทรรศนะที่เฮงให้ไปเมื่อวานนะครับคู่แรกครับในศึก ยูโรปาลีกครับคู่ระหว่างเชอริฟ พบกับแมนยูครับเฮงเลือกรองไปที่เชอริฟครับก็ แมนยูก็ยิง 0-2 ครับก็ เสียครึ่งนะครับสำหรับเชอริฟที่เฮงเลือกไปก็เสียครึ่งหนึ่งครับ ราคาเปิดมาลูกครึ่งควบ2ครับ ทีแรกเฮงมองว่าแมนยูไม่น่าจะยิงถึงครับแต่ครึ่งแรกก็ซัดไปแล้ว 2-0 ครับแต่ครึ่งหลังก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ถัดมาครับคู่ระหว่างมิเทลแลนด์ครับพบกับลาซิโอครับคู่นี้เฮงก็ยังเชื่อใจไปที่ลาซิโอครับแต่บอลกลับพลิกผันครับ สำหรับลาซิโอครับสู้ไม่ได้เลยครับโดนมิเทลแลนด์ถล่มไปถึง5-1เลยทีเดียวครับ ถัดมาครับคู่ระหว่างเลอันเบติสครับพบกับรูโดโกเลสครับ สำหรับคู่นี้ครับเฮงมองไปที่สูงครับและก็สูงจริงๆด้วยครับครึ่งแรกก็ซัดกันไปแล้ว2-1ครับสกอร์จบด้วย3-2ครับสูงคู่นี้กินเต็มไปครับ ถัดมาคู่ที่4ครับคู่ระหว่าง AS โรม่าครับพบกับเฮลซิงกิครับ ครึ่งแรกครับจืดชืดมากเลยครับ0-0เฮงก็เกรงเกรงกลัวๆแล้วว่าจะทรรศนะจะ ไม่เข้าครับแต่ครึ่งหลังมาครับ สำหรับเฮลซิงกิครับโดนใบแดงไปครับโดนใบแดงไปตั้งแต่นาทีที่15ครับ แต่ครึ่งแรกโรม่าก็ทำอะไรไม่ได้ครับเปิดครึ่งหลังมาครับ มูรินโญ่ไปแก้เกมมาครึ่งหลังก็ทำ3ประตูรวดเลยครับพอดีคำเลยครับสำหรับ AS โรม่าก็กินเต็มไปครับ สำหรับตัวฟรีครับเสีย2คู่กินเต็ม2คู่เจ้าไปครับสำหรับตัว VIP ของเฮงครับ คู่ระหว่างเซคิงบอลครับพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเฮงเลือกไปที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ ก็เวสต์แฮมชนะจริงครับแต่ไม่ชนะราคาครับเสียครึ่งไปนะครับราคาเปิดมา ครึ่งควบลูกครับแต่ไหลไปลูกควบลูกครึ่งแล้วก็เสียครึ่งไปครับสำหรับเวสต์แฮมยูไนเต็ด ก็ไม่เป็นไรครับก็มาต่อในส่วนของวันนี้ที่จะวิเคราะห์ในศึกของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ในส่วนของรายละเอียดแต่ละคู่วันนี้จะเป็นยังไงครับเชิญไปรับชมและรับฟังกันต่อใน วิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ คู่ระหว่างแอสตัน วิลล่าครับเปิดวิลล่าพาร์คครับต้อนรับการมาเยือนของเซาแธมป์ตันครับ ภูมิอากาศวันนี้ครับท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนน้อยครับอุณหภูมิอยู่ที่ 10 องศาถึง 11 องศาเซลเซียสนะครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับราคาเปิดมาครึ่งลูกครับแอสตัน วิลล่าต่อเซาแธมป์ตันนะครับ วันนี้ราคาเปิดมาแปลกเลยทีเดียวครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับแอสตัน วิลล่าครับทีมของสตีเวนเจอร์ราร์ดครับ ตอนนี้อยู่อันดับ 17 ของตารางครับมีอยู่ 4 แต้มเท่านั้นนะครับ แข่งมาแล้ว 6 นัดครับเก็บชัยได้ 1 นัดเสมอ 1 และแพ้ถึง 4 นัดเลยทีเดียวครับได้ 5 ประตูเสีย 10 ประตูครับ อัตราชนะอยู่ที่ 16.7% ครับ เกมเหย้าของแอสตัน วิลล่าครับ 3 นัดครับเก็บชัยได้ 1 เสมอ 1 และแพ้ 1 นะครับได้ 3 ประตูเสีย 3 ประตูครับ อัตราชนะ ในรังของตัวเองที่ 33.3% ครับ ส่วนเซาแธมป์ตันผู้มาเยือนครับ เซาแธมป์ตันนะครับผู้มาเยือนครับ ก็วันนี้ครับเซาแธมป์ตันจะมา ก็ตอนนี้อยู่อันดับ 12 ของตารางนะครับ แข่งมาแล้ว 6 นัดเท่ากันครับเก็บชัยไปได้ 2 นัดครับเสมอ 1 และแพ้ 3 นัดครับ ได้ 7 ประตูเสีย 10 ประตูครับอัตราชนะ อยู่ที่ 33.3% ครับ ส่วนเกมเยือนของเซาแธมป์ตันครับ เกมเยือนของเซาแธมป์ตัน ก็แข่งมาแล้ว 3 นัดครับเก็บชัยได้ 1 นัดไม่เสมอเลยและแพ้ 2 นัดนะครับได้ 3 ประตูเสีย 6 ประตูครับ อัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ 33.3% นะครับสำหรับเซาแธมป์ตันครับ สำหรับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับ 10 นัดหลังสุดที่พบกันมาครับ ทางฝั่งแอสตัน วิลล่าครับเก็บชัยเหนือเซาแธมป์ตันได้ 2 นัดครับเสมอ 1 นัดและแพ้ถึง 7 นัดเลยทีเดียวนะครับ นัดล่าสุดครับเซาแธมป์ตันมาเยือนแอสตัน วิลล่าครับ ก็แพ้แอสตัน วิลล่าครับกลับออกไปครับด้วยสกอร์ 4-0 ครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ อัตราชนะของแอสตัน วิลล่าที่พบกับเซาแธมป์ตันครับอยู่ที่ 20% ครับ ชนะราคา 30% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับ มาดูในส่วนของผลงานการแข่งขันที่ผ่านมาของเจ้าถิ่นอย่างแอสตัน วิลล่ากันก่อนเลยนะครับ 10 นัดหลังสุดของแอสตัน วิลล่าครับเก็บชัยไปได้ 4 นัดครับเสมอ 2 นัดและแพ้ 2 นัดนะครับ นัดล่าสุดครับก็แข็งครับ ยันเสมอ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ครับด้วยสกอร์1-1 นะครับ ก็อัตราชนะอยู่ที่ 40% ครับชนะราคา 60% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันครับ เซาท์แฮมป์ตันผู้มาเยือนครับ เซาท์แฮมป์ตันผู้มาเยือน 10 นัดหลังสุดครับเก็บชัยไปได้ 4 นัดครับเสมอ 2 และแพ้ 4 ครับ นัดล่าสุดครับไปเยือนวูฟแฮมป์ตันครับก็ พ่ายแพ้กลับออกมาครับด้วยสกอร์ 1-0 นะครับ อัตราชนะของ เซาท์แฮมป์ตัน 10 นัดหลังสุดอยู่ที่ 40% ครับชนะราคา 44.44% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 66.67% ครับ เปรียบเทียบผลบอล 10 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ แอสตัน วิลล่าครับภายใต้การทำทีมของสตีเวนเจอร์ราร์ด10 นัดหลังสุดเก็บชัย ไม่ใช่เก็บชัยครับยิงประตูได้ 14 ประตูครับและก็เสีย 14 ประตูครับผลต่างประตู 0 ครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันครับ เซาท์แฮมป์ตันครับ ภายใต้การทำทีมของลาฟ โฮเซนฮุตตี้ครับก็ได้ 14 ประตูเสีย 13 ประตูครับผลต่างประตู 1 ลูกนะครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับ ราคาแฮนดิแคปวันนี้ ราคาเปิดมาครึ่งลูกครับ <coughs> ราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้แอสตันวิลล่ากินราคา 1 นัดครับเสีย 4 นัดเลยครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันก็เช่นเดียวกันครับกินราคา 1 นัดเสีย 4 นัดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งครับ แอสตันวิลล่าสูง 1 นัดต่ำ 4 นัดครับส่วนเซาท์แฮมป์ตันครับสูง 3 นัดต่ำ 2 นัดนะครับ มาดูในส่วนของรายชื่อตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง 2 ทีมนะครับเป็น line up คร่าวๆครับ line up คร่าวๆวันนี้ครับทางฝั่งแอสตันวิลล่าครับ พวกเขาน่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูก็เป็นมาร์ติเนสคนเดิมครับ3ประสานแนวรุกครับก็จะมีแรมซี่ครับมีวักกินมีเบลลี่ครับ ส่วนตัวเจ็บก็ยังอยู่กัน เยอะเลยครับสำหรับ แอสตันวิลล่าครับมีตัวเจ็บอยู่ 2 รายครับมีแมดดี้แครสครับและ มีเดโก้คาร์ลอสครับส่วน มาร์ติเนสครับกับโอลิเวอร์กินนัดนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้ลงสนามหรือเปล่าครับส่วน แจนเบดนาเรกครับก็อันนี้ก็ไม่ได้ลงอย่างแน่นอนครับ เซาท์แฮมป์ตันวันนี้ครับเซาท์แฮมป์ตันวันนี้น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับ หน้าเป้าก็ยังคงเป็นชิเลียดำคนเดิมครับ ส่วนตัวเจ็บของ เซาท์แฮมป์ตันวันนี้ครับมีอยู่ 2 รายครับมีโรเมโรราเวียครับกับทิโนริวาเมนโตนะครับ ก็ในส่วนของคู่นี้ครับ เฮงยังมองว่าเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าครับ นัดล่าสุดพวกเขายันเสมอแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ก็น่าจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้พวกเขาพยายามจะเก็บแต้มต่อในนัดนี้ครับไม่ใช่เก็บแต้มครับต้องเก็บชัยนะครับต้องเก็บชัยเหนือเซาท์แฮมป์ตันให้ได้ครับเพราะว่าทีมในเกรดในระดับเดียวกันครับ นักบุญแดนใต้มาเยือนแอสตันวิลล่านัดนี้ไม่ง่ายอย่างแน่นอนครับแอสตันวิลล่าจะต้อง โถมบุกใส่เซาแธมป์ตันอย่างแน่นอนครับเพราะว่าต้องการแต้มเพื่อจะหนีโซนตกชั้นครับโดยมีทีเด็ด ของแอสตัน วิลล่าก็คือคูตินโญ่ครับนัดนี้เขาน่าจะเป็น super sub ที่จะมายิงประตูชัยให้กับเซาแธมป์ตันให้กับแอสตัน วิลล่าอย่างแน่นอนครับขออภัยด้วยครับ งงไปหมดแล้วครับแอสตัน วิลล่าเซาแธมป์ตัน ก็ในส่วนของคู่แรกของเฮงวันนี้นะครับเฮงก็ยังเชื่อมั่นเชื่อใจไปที่เจ้าถิ่น แอสตัน วิลล่าภายใต้การทำทีมของสตีเวนเจอร์ราร์ดครับคาดว่าตัวทีเด็ดที่ขาดของพวกเขาอย่างคูตินโญ่ที่จะส่งลงมาเป็นตัวสำรองก็น่าจะ ยิงประตูชัยให้กับแอสตัน วิลล่าได้ครับ สำหรับคู่แรกของเฮงวันนี้ครับ เฮงเชื่อมั่นไปที่ วิเคราะห์บอลคู่ที่ 2 ของเฮงวันนี้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคิกออฟเวลาตี 2ตรงเช่นเดียวกันกับคู่แรกครับ คู่ระหว่าง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับเปิดซิตี้กราวด์ครับต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่มครับ ภูมิอากาศวันนี้ครับท้องฟ้ามีเมฆเป็นส่วนน้อยครับอุณหภูมิอยู่ที่ 10 องศาถึง 11 องศาเซลเซียสนะครับ ราคาบอลตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่ง ผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มครับต่อเสมอนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับก็ถือว่าย่ำแย่เลยทีเดียวครับตอนนี้อยู่อันดับ 19 ของตารางครับแข่งมาแล้ว 6 นัดครับ เก็บชัยได้ 1 นัดครับเสมอ 1 ได้แพ้ 4 ครับ ได้ 4 ประตูเสียถึง 14 ประตูเลยทีเดียวครับอัตราชนะอยู่ที่ 16.7% เท่านั้นครับ ส่วนเกมเหย้าของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ 3 นัดครับเก็บชัยได้ 1 นัดครับไม่เสมอเลยและแพ้ 2 นัดครับได้ 3 ประตูเสีย 5 ประตูครับอัตราชนะในรังอยู่ที่ 33.3% ครับ ส่วนฟูแล่มผู้มาเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับ 10 ของตารางครับมีอยู่ 8 แต้มครับ แข่งมาแล้ว 6 นัดเท่ากันครับฟูแล่มครับเก็บชัยได้ 2 เสมอ 2 และแพ้ 2 ครับได้ 9 ประตูเสีย 9 ประตูครับ อัตราชนะอยู่ที่ 33.3% ครับ ส่วนเกมเยือนของฟูแล่มครับดูไม่ดีเลยครับยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับเสมอ 1 และแพ้ถึง 2 นัดนะครับได้ 2 ประตูเสีย 4 ประตูครับสำหรับนอกบ้านนะครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับ10 นัดหลังสุดที่พบกันมาครับ ก็ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับเก็บชัยเหนือฟูแล่มได้ 4 นัดครับเสมอ 1 และแพ้ฟูแล่ม 5 นัดนะครับ นัดล่าสุดครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ไปเยือนฟูแล่มครับก็เฉือนเอาชนะกลับออกมาได้ครับด้วยสกอร์0-1ครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ อัตราชนะ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ที่พบกับฟูแล่มอยู่ที่ 40% ครับชนะราคา 40% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% นะครับ ขยับมาดูฟอร์ม 10 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ 10 นัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะ 2 เสมอ 3 และแพ้ 5 นัดนะครับนัดล่าสุดก็ โดนบอดมัดครับเฉือนเอาชนะในรังของตัวเองมาครับด้วยสกอร์2-3ครับ นัดนั้นก็ยิงกันมันจริงๆครับยิงกันไปถึง 5 ประตูเลยทีเดียวครับ อัตราชนะ อยู่ที่ 20% ครับชนะราคา 33.33% และอัตราเกมสูงอยู่ที่ 33.33% ครับ ส่วนฟูแล่มผู้มาเยือนครับ10 นัดหลังสุดของพวกเขาครับ10 นัดหลังสุดของฟูแล่มครับ <coughs> ก็เก็บชัยได้3ครับเสมอ3และแพ้4ครับ ก็ นัดล่าสุดครับไปเยือน ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับก็ พ่ายแพ้กลับออกมาครับด้วยสกอร์2-1นะครับสำหรับฟูแล่มครับ อัตราชนะอยู่ที่ 30% ครับชนะราคา 70% ครับและอัตราเกมสูงอยู่ที่ 60% ครับ เปรียบเทียบผลบอล10 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับ ได้10 ประตูเสีย18 ประตูครับผลต่างประตูลบ8ครับส่วนฟูแล่มครับ ได้14 ประตูเสีย18 ประตูครับผลต่างประตูลบ4ครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปวันนี้ครับ ราคาเปิดมาราคาเสมอแบบนี้ครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ครับกินราคา1 นัดเจ้า2 นัดเจ๊ง2 นัดครับส่วนฟูแล่มครับ ไม่กินราคากับราคานี้เลยครับ ก็เจ้าไป3 นัดครับแล้วก็เสียไป2 นัดนะครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่2 ลูกครึ่งครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์สูง2 นัดต่ำ3 นัดครับส่วนฟูแล่มครับสูง1 นัดต่ำ4 นัดนะครับ มาดูในส่วนของ line up วันนี้ครับที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้นะครับ ทางฝั่ง น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับน่าจะมาในระบบ 3-4-1-2 ครับ ก็ตัวเจ็บก็มีอยู่3ตัวครับมีโอลิแมงกาล่าครับมีโมซาร์เนกาทีและมีโอมาริชาร์ดนะครับสำหรับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับ ส่วน2แนวรุกหน้าเป้าครับก็มีจอห์นสันครับ กับอโวนิยี่นะครับ <coughs> ส่วนฟูลแลมวันนี้ครับน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าก็เป็นมิโทวิชครับ ตัวเจ็บก็มี3ตัวเท่ากันครับมีมาโนโซโลมอนครับมีแอนโทนีโรบินสันและมีฮาร์รี่วิลสันครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับสำหรับฟูลแลมครับ ในส่วนของคู่นี้ครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ครับก็พยายามอยากจะเก็บชัยให้ได้ครับในรังของตัวเองส่วนฟูลแลมครับเกมเยือนก็ยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับก็ น่าจะมาเจอในนัดนี้ ก็ทั้งสองทีมก็จะเน้นอย่างแน่นอนครับ <coughs> ทั้งสองทีมจะเน้นอย่างแน่นอนครับก็คู่นี้น่าจะสกอร์สูงด้วยนะครับน่าจะเปิดเกมรุกใส่กันอย่างเต็มที่หนักหน่วงอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าให้เลือกผู้ชนะครับเฮงยังมองว่า ฟูแล่มครับฤดูกาลนี้ครับพวกเขาเปิดฤดูกาลมาได้ดีเลยครับ ยิงไปแล้ว8ประตูครับแอสซิสต์ไป4ครับก็ ตัวผู้เล่นส่วนใหญ่ก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมากกว่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับสำหรับ ฟูแล่มครับ ก็ในส่วนของคู่ที่ 2 ของเฮงวันนี้ครับราคาเปิดมาเสมอแบบนี้เฮงขอมองไปที่ผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มครับ ถ้าเจ้าเสมอออกไปก็ไม่ได้ไม่เสียครับแต่ถ้ายิงประตูได้ครับ มีแต้มกลับออกไปจะ1หรือ3แต้มก็ได้ครับสำหรับ สรุปทัศนะของเฮงวันนี้นะครับ2คู่ในพรีเมียร์ลีกครับคู่ระหว่างแอสตัน วิลล่าพบกับเซาแธมป์ตันคู่แรกครับ คู่นี้ครับเฮงมองไปที่ เจ้าถิ่นอย่างแอสตัน วิลล่าครับน่าจะเก็บชัยเหนือเซาแธมป์ตันไปได้อย่าง สบายๆครับโดยที่เด็ดที่ขาดจะอยู่ที่ super sub ตัวสำรองอย่างคูตินโญ่ครับ สำหรับคู่ที่2ครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่รองน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์พบกับฟูแล่มครับ เฮงยังเชื่อมั่นเชื่อใจไปที่ ผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มครับนัดนี้เขาจะเก็บชัย ในเกมเยือนในนัดแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างแน่นอนครับก็ในส่วนของคู่อื่นๆครับถ้าอยากทราบทรรศนะคู่อื่นๆก็สามารถไปติดตามเฮงต่อได้ที่ LINE @เฮง789นะครับหรือว่า สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของวันนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมคุณฟังนักลงทุน